ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม กับมื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมโดยนุ่มอามคนเดิม กสิได้พาท่านมาตามต่อครับมาเบิ่งอ่า หมอหมอดูไก่น้อยเนาะครับท่านผู้ชมมาขอโชคลาภมาเบิ่ง ว่าเพิ่น เฮ็ดจังไดเนาะครับ ให้ไก่หยิบโชคหยิบเลข ถือตรงๆเนาะครับงวดที่แล้วเขาหาหนึ่งเก้าเนาะครับท่านผู้ชม นะครับมื้อนี้ผมก็มากับนุ่มอามคนเดิมเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามไปเบิ่งนำกันนะครับไปครับท่านผู้ชม
โอ้เราแต่ลูกค้าโอนมาให้ผมนี่ ได้เลข เจ็ดหลักแล้ว
ครับท่านผู้ชม
งวดที่แล้วออกอะไรลูก
นี่ข้างบนงวดที่แล้วออกอะไรเอ้าเห็นไหม
อื้อหือหนึ่งเก้าอีหลี
ออกหนึ่งเก้าครับ
โอ้โห
ไกลหน่อยยิบให้ อืม คือหมอดูไก่หน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับดูไก่
พวก เอฟ ซี พวกไอ้ช่องล่วงไปหลายคนแล้วหลายช่องแล้วลูกค้าโทรถามแม่นตัวดีพ่ออาจารย์แต่ว่าพ่อแม่นแต่เขาเฮ็ดเอายอดวิวเยอะผมไปเสียแต่ดอก ข้างล่างงวดที่แล้วออก
น่ะเห็นไหม ข้างล่างงวดที่แล้วออก
เอาใครจะดูก่อนกัน
สี่เจ็ด
พศเท่าไหร่
ไก่ก็หยิบออกมาได้
พศเท่าไหร่
ห้าร้อย
วันอะไรครับ
วันเสาร์
เดือน
เดือนแปด
แปด อืม ถ้าเขาจีได้นี้ก็จ่ายเท่านี้จีได้นี้ก็จ่ายเท่านี้เด้อ วาสนาเยอะเขาก็เยอะหน่อยวาสนาน้อยเขาก็น้อย เต็มที่ไม่เกินเก้าร้อยเก้าเก้า อยากให้เขามากเดี๋ยวน้อย ฮะ อยากให้เขามากเดี๋ยวน้อย
อย่ามากเกินไปแล้ว
เออ
ค่าน้ำมันห้าพัน
<laughs> มาไกลจะได้แต่โทรถามมาเนาะ
มาดูที่ หมอดูไก่หน่อยนะครับ
โอ้แฟนคลับผมเยอะทางนั้นไม่ได้ไปนานแล้วสามปีแล้ว
อ่าอยู่หนองคายนะครับผมนะ
สาดันด้นมาเนี่ย
เออ
ที่หนองคายนะครับ อยู่ที่
ค่าจ้างคนขับอีก
ฮะ
ค่าจ้างคนขับ
ตลาดนัด
โอ้จ้างมือปืนมาด้วย
นะครับตลาดโพนพิสัยนะครับผมนะ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือหมอดูไก่น้อยก็กำลัง ครับ
อะไรครับ
กำลังไข่ไก่ จะออกมาจับ เบิ่งตัวเลขนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสถานที่ก็คืออยู่ตลาดนัด
นี่ละ เอาไปเพราะมันที่สามสิบโทรหาอาจารย์เพียงเด้อ
อ่าริมฝั่งโขงอำเภอ
ตอนนี้อาจารย์มันว่างเด้อสามสิบเดี๋ยวนี้เด้อ
โกสุมพิสัยนะครับท่านผู้ชม จังหวัดหนองคายนะครับ
มาไปต้องเขาอีกนะ
ครับสวัสดีครับ
ช่องไหนเลย ฮะ
ช่อง
ช่องไหน
อ่าหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel
โอ้มาดู Channel
พยายามจะถ่ายหน้าป้านะ
ครับผม
เดี๋ยวลูกเห็น
ห้าร้อยวันอะไรครับ
ฮะ
วันอะไร
วันเสาร์
เออปีนี้ ตรงกับพศพอดีนะปีนี้อายุเด้อ
จ้ะ
เออปีนี้มีโชคใหญ่อยู่ปีนี้
ฮะ
ปีนี้จะมีโชคใหญ่อยู่นะ
จ้ะ นานไหม
มีทุกเดือน นะปีนี้ขึ้นช้าง หกสิบหกนะครับ ช้างหมายเลขห้าศูนย์ ช้างจะได้ลาภก้อนใหญ่เด้อปีนี้เด้อ เอานี่ก้อนใหญ่ไปดูคนเดียวห้ามใครดู
จ้ะ
ไปเปิดดูที่บ้าน
ดูที่จะหลุดหนี้หลุดสินไหม
เออนั่นแหละฟัง ปีนี้ท่านพึ่งช้างจิตใจสว่างดวงชะตาดี ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นเออปีนี้ราบรื่นไม่มีปัญหาให้ดูลายมือดิ
ขอหลุดหนี้อย่างเดียว
ได้นั้น มีทุกอย่างในชีวิตรถบ้านทองมี เป็นไก่พระโพธิสัตว์เลี้ยงนะ ตกขุมทองหมายเลขสองอย่าน้อยก็มีสองบาทนะทองต่อไปจะมีเงินให้คนจีนด้วยนะ ตอนนี้ปล่อยตอนนี้ปล่อยไปบ้างยัง
โอ้มัน มัน มันมันโกงไปหมดแล้ว
เออ เป็นอย่างนั้นต่อไปจะมีเงินล้านเด้ออีกสองปีก็รวยเจ๊
โกง มันโกง มันโกงไปไม่ แล้ว
ไม่นาน
แล้วแล้วแล้วฉันถามได้ไหม
ว่า ว่า
ว่าเงินที่เขาเอาไปมันจะได้คืนไหม
หลักไหน หลักล้านหรือหลักแสน
หลักล้าน หลักล้านนะศูนย์ไปแล้ว
ได้ไม่มีปัญหาได้คืน
หลักแสนนะ
เออได้คืนหลักล้านได้คืนหมดเลยปีนี้ห้าล้านก็ได้คืนนะ จะได้คืนหมดทุกอย่างแฟนมีไหม
มีจ้ะ
แฟนเกิดพศเท่าไหร่ครับ
พศเก้าเจ็ด
วัน
วันพุธ
คนนี้คนแรกหรือคนที่สอง
ติดแค่นี้เปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ได้ติดครับ
ฮะ
ฮะ
คนแรกเลยคนที่สองคนนี้
ก็มีคนเดียวโดเด
เออได้คนเดียวเท่านั้นถูกคู่แล้วไม่เป็นอย่าเป็นทะเลาะกันเด้ออยู่ไปเดี๋ยวก็รวยอย่างไรเกเด้อ
นะ
อีกสองปีก็รวยไม่มากไม่นานเด้อ
สองปีนะ
เอออีกสองปีรวยถ้ายังไม่มีเงินล้านก็จะมีถ้ามีแล้วจะมีมากเป็นทวีคูณเด้อ
สองปีนะ
ครับนั่นแหละ ตอนนี้ตอนนี้มีหนี้ไหม
เรียบเลย
คนยืมไปให้เขายืมไปทำไมได้เนี่ย เพราะสงสารใช่ไหมเอาไหมสิบสองล้าน
เอา
เอามาดูนี้จะให้โชคไหม คนหนึ่งถูกสามสิบล้านงวดที่แล้ว
เดี๋ยวถ้าได้
ไม่ไม่ผมสักบาทเลย
เดี๋ยวถ้าได้แล้วเดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาให้
แล้วแต่ อาลูกสิบสองล้านอยู่ไหนไหมให้เขาที่ ถ้าถูกขอให้ล้านหนึ่งมาถูกสองล้านไปไหนกินมาให้เขาทุกโชค ตัวนี้เจ๊ห้าสี่สี่เอาไป เลขเบิ้ล
ห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่เอาไป
ท้ายนะครับห้าสี่สี่นะครับ
เดี๋ยวเราห้าสี่สี่
ห้าสี่สี่นะครับท่านผู้ชมไก่กิกเลข
มีลูกไหมครับ มีกี่ลูก
ลอตเตอรี่นำโชคให้กับคุณป้า
คนโตสอนเท่าไหร่
นะครับ
พอสองสองห้า
สองห้าสองอะไร สองห้าเท่าไหร่
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
โอ้วันอะไรครับ เออดีปีสี่สิบปีนะครับ
อ่า
ปีจอนะครับ
จ้ะ
ที่สองคนที่สอง
คนที่สองปี
ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ได้กี่เมียแล้วคนนี้
เมียเดียว
เออจะได้หลายเมียเด้อยังไม่ถูกคู่เด้อ จะได้ลูกสะใภ้หลายคน คนสามล่ะ
คนที่สามคนเล็กผู้หญิง
พศอะไรครับ
สองเก้า
วันอะไรคนนี้
สองห้า
แต่คนนี้ก็ดี สามเก้าปีชวดนะ คนสี่ล่ะ
ดูดูตัวนี้ไม่มี
อ๋อมีสามคน
มีสามคน
เออคนนี้จะรวยกับเพื่อนนะลูกเด้อ
ผู้หญิงเนี่ยนะ
คนโตเออคนโตคนสองก็ใช้ได้แต่สู้คนนี้ไม่ได้คนนี้จะมีเงินมากกว่าทุกคนเด้อครับตอนนี้ใครรวยกว่ากัน
ผู้หญิงเนี่ย ไม่เกี่ยวกับกันมันเลี้ยงกุ้งได้มั่งอะไรได้มั่ง
เออต่อไปคนนี้แหละจะรวยเด้อ นี่แหละ อยากได้คนไหนโทรมาหาอาจารย์ได้
อันนี้ขอน้ำปัดให้ฉันดิ
ไม่ต้องไม่ต้องเดินทางมาอีกเด้อ ไกล คนโตเอาเข้าเครื่องเอาใส่เขาเข้าตัวกลับไปเด้อ
ขอขอ ขอน้ำปัดให้ฉัน จ้าขอบคุณจ้ะ
ไปเรียบร้อยครับ
จ้ะเอาไปให้น้อง
เข้ามาใครจะเข้ามาเพิ่ง เอาคนนี้พศอะไรบอกมา
อาจจะถ่ายยัง
ดึงมาเปิดเลย ดึงมาดึงมา ดึงมาเออร้อยหนึ่งคนเอา
อืม
เอาร้อยหนึ่ง
ดึงตัวเก่าเลย
วิ่งก็
เท่าไหร่แก ร้อยเดียว สองร้อยแปด
ย้ำนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไก่หน่อยเทวดาไก่จิกไก่แสนรู้นะครับ
ปกติคนมาทั่วโลกแล้วได้ไหมงวดที่แล้ว
นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แค่คนนี้มาทั่วโลกแล้ว ครับ
ไก่น้อยกิกเลไก่น้อยเทวดาครับหรือมากับ
เยอะนะที่คนอื่นไม่ซื้อไม่เชื่อไง ที่ออกมาแล้วเสียดายตายไปแล้ว
หมอดูไก่น้อยนะครับท่านผู้ชม
หลายคนเยอะสี่คนก็ได้ส่งมาให้ไป
ตอนนี้เพิ่นกำลังดูดวงให้ กับ อ่าผู้ที่มา
พศอะไรครับ ศูนย์แปด เดือน
ขอ ให้
เดือนตุลา
คุณหมอเพิ่นดูดวง
ปีมาเสงเลย
เบิ่งนะครับท่านผู้ชม
ปีนี้ขึ้นนาคนะ ปีนี้อายุมาตกนาค ปีนี้จะมีเงินมีทองเข้ามาเยอะนะปีนี้มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะ ห้าสิบแปดปีนะ นาคหมายเลขสี่สี่
ทำไม
นี่พญานาคพญานาคคือพญางูศัตรูไม่กล้ามาจ้อแจ้นะ
อืม
หาถึงว่าจะมาตอนนี้ไปดูที่บ้าน ท่านพึ่งนาคไม่ลำบากแสนสบายเจ้านายช่วยชักนำให้เงินคำเป็นรางวัล แต่อาสันในกายามีโรคามาเบียดเบียนหรือปวดท้องเศร้าหมองใจแต่อย่างไรก็ยังดีเพราะนาคีช่วยอุ้มชู มีศัตรูก็ไม่กล้าเพราะนาคาเป็นแท่นรองเรื่องคู่ครองต้องสมใจอันลาภยศมีมากมายแสนสบายในพระทัยมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วมณีโชติเออปีนี้จะได้แก้วแหวนเงินทองปีนี้ตั้งเป้าไว้สมหวังนะมีลูกไหม
ไม่
ค่ะ
มีกี่ลูก
สอง
คนโตพศเท่าไหร่
โตนี่ คนโตปี
ครับ
ปี ฉลู
ลงวันนี้นะครับ
เอออะไรนะ
คนคนโตปีฉลูคนที่สองปีขาน
ลงที่ไหน ลงในช่องยูทูบ
วันอะไรคนโต
คนโตวัน
โทรศัพท์เนี่ย
พฤหัส
พศอะไรนะ
พศ
สี่ศูนย์นะ
สี่ศูนย์
เออสี่รู้นะ เออคนนี้รวยเพิ่งได้คนสองแหละ
ได้ไหม
ได้รวยคนนี้คนสองแหละ
แล้วคนที่สองก็สี่สี่หนึ่ง
พศเท่าไหร่ ปีหนึ่งปีขาน
ค่ะ
วันอะไรครับ
วันพฤหัส
ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
เออดีทั้งสองเลยลูกอนาคตรวยทั้งคู่เลยคนสามอ่ะ
ไม่มีค่ะมีแค่สอง
เออมีสองคนเออรวยทั้งสอง
ค่ะ
อืมคนน้อยจะรวยกว่าพี่นิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ตอนนี้ใครรวยกว่ากัน
เขายังไม่มีครอบครัว
เอออ๋อผู้ชายผู้หญิงนะ
ทั้งชายทั้งหญิง
พศอะไร
ก็เขา เอ่อพศ
คนคนที่สอง
สี่ศูนย์ก็สี่หนึ่ง
คนที่สี่หนึ่งปีขาน
ค่ะ
เออได้ทั้งสองเลยมีแฟนทั้งคู่เลยปีนี้ นะ จะพากันเอาลูกไว้เอาลูกเขยเลย ได้แน่นอนนะปีนี้นะ อันนี้เบอร์โทรจะได้งวดหน้าไม่ต้องตามมานะโทรมาหาอาจารย์ได้ตลอดทั้งปีเด้อไม่ต้องเสียอยู่เด้อถูกแล้วอย่าลืมลูกไก่เด้อ
จ้าจ้า ค่ะ
ตายหมดนี่
ถ้าถูกก็จะรีบมานี่เลย
ครับ ครับครับเอาข้อต่ออะไรเจ๊
อันนี้แต่ปีใช้ได้ไหม
เออได้ดีอะไร
ปีศูนย์สอง
ปีสอนปีคุณนะ วันอะไรครับ
นั่นเนี่ยก็ไม่รู้รู้แต่ปี
อ๋อไม่รู้วันอ๋อไม่เป็นไร
อะไรนะ
เอาลูกคนนี้จะรวยรวยมากเอามากรวยน้อยเอาน้อยทำอะไรอยู่ตอนนี้
ยายจะเอา
สวนไอ้สวนกล้วยไม้เหรอ
ค่ะ
ฮะ
ให้
โอ้มะพร้าวอะไรดีเดี๋ยวมะพร้าวบ้านแพ้วใช่ไหม
ให้เขาจิกสักใบ
ใช่ไหม เออแถวบ้านแพ้วผมก็เข้าไปเข้าไปในสวนใหญ่ กล้วยไม้เขาตามมันไปดูที่บ้านเขา
ลุงลุงขอขั้นแป๊บเห็นจะมีโชคลาภจะให้ใส่จิกให้หน่อย
ฮะ เออมา
เผื่อจะถูกรางวัลใหญ่
รวยได้สิบรวยได้สิบสองล้าน
เมื่อกี้ฉีกแค่ห้าสี่สี่นะ
งวดที่แล้วถูกกันเยอะเลย
ห้าสี่สี่
คนละคนไง
ครับคนละคน
อืม
คนละดวงกันโอเค
หาลูกทีนี้มีไหมใครจะเป็นคนโชคดีรางวัลใหญ่จริงมา
แอน
คนนี้เจ๊
ตัวสองตัว
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
ไปสามเจ็ดหนึ่งได้ไปแล้ว
สี่ห้าแปดสามเจ็ดหนึ่งครับ
หาคนนี้เอากี่บาทรวยมากเอามากรวยน้อยเอาน้อยเอาเท่าไหร่มา
สามเจ็ดหนึ่งนะครับไก่จิกครั้งที่สอง
เท่าไหร่จ๊ะ สองใบเหรอ
เอาดึงมาอีกดึงมาใครดึงมาแล้วดึงมาใหม่ อ่าเอาไหนแน่อีกทีสิ ให้ดึงสองตัวเอาตัวเดียวจะตัวไหนก็มา
ใช่
อีกครั้งหนึ่งเอาตัวไหนเนี่ยเอามา
เท่าไหร่นะที่แรก
สองบาท
อ่าคิดว่าคิดว่าใบละ
ดึงมา ดึงมาดึงมาไกลยังไม่ดึง ดึงมาดึงมาอีกดึงมาเอามาติดกันดึงมาใหม่
รู้เรื่องนะเนี่ย
ดึงมาดึงมาอีกเอาเท่าไหร่ดึงมา
เสือมาไปถึงแล้ว ยังไง
ดึงไม่ออกเอามันติดกัน
ไม่ออก
ดึงไม่ออกเอาเอาดึงมาเท่าไหร่ดึงมาแล้ว เอาดึงมาอีกมาติดติดลมติดลม ติดลมมาโอ้โหลมแรง ติดลมมันลมลมลม ลมแรงลมแรง ต้องอยู่นะลมมา
อ๋อหรือต้องกินข้าวก่อน
มาแล้วเออมา เอาตัวเดียวเอาแต่ตัวเก่าหรือเปล่าตัวนี้บอกเอาตัวมา มาแล้วอ่าสไลด์ดึงไม่ออก ลมมันบาดตีไม่เอามาได้ไหมครับ อะไรแน่ ดึงมาแรงดึงมาแรงอะไรแน่อ่าเดี๋ยวโอ้ยดูลมอ่ะมาแล้วลมแรง ลมแรงเขากลัวลมเลย ดูกับลมนั่น เอามาแล้วค่อยดูเท่าไหร่รวยมากเอามากรวยน้อยเอาน้อยดึงมา
หนาวเหรอ
ดึงเอาแต่ตัวเก่าตัวนี้โอเคดึงแต่ตัวเดียวเอาใส่เท่านั้นแหละแรงวาสนาเยอะอยู่เอาใส่โอ้ เหลือลม ห้าเลยห้าเก้าสาม ได้หกร้อยตอนเจ็ดบาท แรงวาสนาเยอะกว่าเพื่อน
กี่ทีกี่ทีแค่ตัว
เออมาด้วยกันไหม เออแต่แล้วคนนี้รวยกว่าสองคนนี้ ตอนนี้ใครรวยกว่ากัน ฮะ ตอนนี้ใครรวยกว่ากัน
พอๆกันว่าโดนโกงหมด
เออพอบอกเลย <laughs> ดูเขาโกงให้เขายืมอีกเฉยเลย ตอนนี้อยากให้เขายืมแล้วเอามาโอ้หนาวคุณลบ ลบมา ลบลบมาดึงมาดึงมาตื่นลบ รวยพุทธ ไปได้ทั่วโลกปีนี้เลย อ่าหัวหน้าอย่างนี้นะไปดูคนเดียวอย่าให้ใครดูเด้อ ปีนี้ท่านพึ่งพุทธน้ำใจบริสุทธิ์หายกังวล จากอันตรายใดๆมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนพุทธแก้วบัวละพาเกณฑ์ชะตารุ่งโรจน์ปาโมดหมายอันญาติมิตรสหายแสนสบายชวนอุ้มชูกตัญญูกตเวทิตานำมาต่อบุญคุณไม่เสื่อมสูญการคบค้าวาจาจริงแม้เป็นหญิงอยู่เดียวดายหรือเป็นชายอยู่เดียวโดดเทวดาโปรดให้เจอคู่อยู่เป็นสองจะได้คู่ครองเลื่อนยศปรากฏนามเออดีโอเคเป็นจะได้ยศได้ตำแหน่งในปีนี้แล้วครับเป็นข้าราชการ โอ้โหลูกมีไหม มีกี่ลูก พอสอลูกเลย จำไม่ได้อีก
อ้าวจำไม่ได้แล้ว
อะไร
เราก็จำได้หมดแล้วลูกเราสามลูก
ถ้าจำไม่ได้โทรถามมาหลังนะ ไปดูรายละเอียดเขาโทรมาหาอาจารย์ได้มาหลังอยากรู้อะไรโทรถามได้ตลอดชีวิตไม่ต้องเสียตังค์อีกเลย ไปเรียบร้อย
อาจจะนี่คือนามบัตรอาจารย์เนี่ยใช่ใช่
ตามนามบัตร ได้เขาไม่งวยไปแล้ว
เออขอไปเลย
ถูกไหม เออพศเกิดเจ๊มีพศนำโชคนะศูนย์ห้าศูนย์สี่จะได้ออกสี่ครั้งจะได้บอกเออซื้อบ่อยๆปีนี้ยัง เออหกหนึ่งหนึ่งหกออกทุกปีเหมือนกันนะ หนึ่งหนึ่งหกอายุด้วยปีที่จะออกทับพศอายุตามไว้งวดละพันสองพันได้เงินล้านแน่นอน ช้างหมายเลขห้าสอง ช้างจะได้ลาภก้อนโตปีนี้เด้อ ปีนี้ท่านพึ่งช้างจิตใจสว่างดวงชะตาดี ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอายุนานเหมือนกันอย่างน้อยแปดสิบเก้าสิบเลยเจ๊เด้ออยู่นานเหมือนกันอยู่นานเหมือนช้างนั่นแหละ มาดูลายมือดิ ออสเตรเลียถือพูดละโอ้หน่อยแต่เบิ่งคนไม่บอกพูดละ
ได้ได้เสียตายอีก
อ่าหมื่นหกหมื่นเขาตอดครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับเขาจิกเลขนี้ก็จ่ายเท่านี้จิกเลขนี้ก็จ่ายเท่านี้
ฮะ
เขาต่อเลขไหนจ่ายเท่านั้น เข้าใจบ่
เป็นพันก็มีบ่นี่
สูงสุดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพวกเกินนั่นดอกให้ผู้สาวใส่หลายก็ <laughs> จะยุบสภาเมื่อไหร่ ปีนี้แหละยุบสภา
ปีหกหก
เออ
โอ
จะยุบส้ภาปีหกหกเด้อนั่งไม่เกี้ยก็เดี๋ยวเอาเกี้ยนั่งลง
อ่ะเดี๋ยว
อ่า
เออเนี่ยนอนดี
หวยงวดนี้ไหม
เบิ้งดวงบ่
บ่บ่เบิ่งดอกดวงเอาแต่เลข
เอาเอาแตะเลขบ่ เออเอาแต่เลขบ่บ่เบิ้งดวงเนาะ
ว่าเอาดอกดวง
หนาวเท่ามันนะ เอาลูกละเนี่ยตาเพิ่นเอาเลขอย่างเดียวเพิ่นบ่เบิ้งดวง เอาลอตเตอรี่พร้อมเอาใต้ดินพร้อม เอาขาคู่ขาขายจากบาทมา ดึงมาดึงมาดึงมาอีกดึง ดึงมาจากบาท ดึงดึงดึงลม เอาดึงมาได้ไหมล่ะ ติดลมนี่มันติดลมมันบ่ถือกับลมตัวไปเลย
ติดลมติดลม
ญาติลมตัวไปเลย มา สองเจ็ดเก้าป่าใส่ เดี๋ยวจะลอตเตอรี่ให้
สองเจ็ดเก้า
โอ้โหสองร้อยเจ็ด
อ่ะ
วาสนาดี
สิบเก้า
อ่า
เกิดด้วยเรา ฮัลโหลครับ
เจ้าก็ได้ใส่ค่า
ครับจากไหนล่ะ
มาย่านไปหาร้อย
โอ้ยว่าหอดพันหมดไหม
ฮะ ฮะ
เอาเอาเลขตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวจะเพิ่ง
จากไหนครับเนี่ย
เป็นอันนี้อยู่คาค่าย
มาดูน้อยครับ
บ่ออกใจขาค่ายก่อนบ่
คาค่าย
ฮะ
ต่อได้ว่าบอก
แถวได้ก็ แถวได้ก็ แถวไหน ครับครับ อำเภอยังไง ได้น้ำเขาบ่บ่หันได้น้ำเขาบ่บ่หัน โอ้เอาสิเด้อตอนนี้ตอนนี้ผมมาท่านว่างโทรหาผมช่วงบ่ายสองกันไปเด้อผมมาว่างตอนนี้เด้อโทรมาดูดูเด้อ
เอาสองเจ็ดเก้า
โทรดูดูบ่ายสองกันไปโทรมาขาดูบ่ตอนนี้ผมว่างเด้อ บ่ายสองไปโทรมาใหม่เด้อ ครับครับโทรดูดูมันรับสายมาท่านโทรดูครับโทรดูเด้อไปก็เด้อ ครับครับ อะไร โทรศัพท์ไม่แล้วเอารับสายแกบอกแล้วโทรบ่ายสองเลยบ่ายสองโทรมาว่างช่วงนั้นอาจารย์ว่างช่วงนั้น
ฮัลโหลจ้า
โอ้เย็นเย็น
อยู่อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ว่างจ้า
โทรศัพท์ไม่ใช่ละ โทรมาจากไหน
โทร โทรมาจากไส
สองเจ็ดเก้าให้ด้วย
เดี๋ยว
เออเว้าจากสองนาทีกันจ้ะ
วางไหนล่ะ วางวางไหน ฮะ
เดี๋ยวไปหยิบ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเวลาเอาช่วงบ่ายสองโทรถามนะครับเด้อ
ไก่หยิบตัวใดล่ะ
แน่นจักเล่นลูกค้าหลายก็ท่านว่างเด้อ
ไปหาเสีย
บ่ายสองกันไปเด้อ ถ้าช่วงบ่ายสองไปโทรมาได้เด้อ ครับครับรับโทรดูเด้อ
นอกจากไก่มาหยิบ
ครับครับ
บ่เคยมา บ่เคยมาหยิบอยู่บ่
ไก่มาหยิบเนี่ย
โชคบ่มีโชค
ผู้ถือกระถือผู้บ่ถือ
เจ้าบ่เห็นเดี๋ยวงวดว่าน
ก็เลือกกระดวก
งวดว่านได้หมดโลกตัวงวดหันตัวเดียวกันเลย เอาบ่เนี่ย
มันบ่มี
บอกใครติดต่อให้ไหม ใครต่อให้
พ่อละพ่อละพ่อละแล้วสิเอาตัวนั้นละ
ไอ้บอกใครติดต่อให้นี่ไหม
ไอ้ตอนไหนเอาลงเอา
งวดมา
เอาลูกหลานงวดจะมาคนรู้บ้างตัวไหน
เรื่องเอาพี่เอาเอา
ขอเลขล่าง
ตัวไหน
จะเอาชุดไงด้วย
สามแปดสอง
สามแปดสอง
สามแปดสองไปเบิ่งเบิ่งตาเบิ่ง
สามแปดสองครับ
เอา เอางวดหน้ามา ใต้ดินกับลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
จ้าสองใบ
เอาตัวเดียวได้เหรอ
แปด
สอง
สองแปด
เช้า
เดี๋ยว
แปด
ฟังอันนี้สองตัวท้ายมันตัวกลางของเจ้าพอดีแปดสองเลย
สองแปด
ไปเบิ่งนะครับ
มั้ง อืม
เอาลูก
เช้าจ้ะ
เอานี่งวดจะมาไปเบิ่งอยู่บ้าน
ได้ละ
ไม่ต้องไปเบิ่งน้ำเด้อ
ลงเบิ่ง
ถือถ้าบุญน้ำไปหน่อยนะ
อืม
เอานี่ใต้ เบอร์โทรจะได้งวดหน้าโทรไปเด้อป่าเด้อ
อ่าโอเค
ไปหมดนี่นางลงไปยังหมดนี่
พอจะกันนะเบอร์โทร
นางนั่งได้ได้
โทรมาก็สิว่าบ่ว่าคือเก่า
โทรดูดูเจ๊โทรดูสายมันหลายถ้าเรียกออกมาเนี่ยผมนี่
ใคร
บ่ได้พักได้ผ่อน
จิกโชคเมื่อกี้นะครับ
ลูกค้าโทรหาผมผมมีเวลารับสายเลย
สองแปดนะครับท่านผู้ชมที่
อืม
โชคงวดนี้นะครับ
บอก
เอ็ดอามกับมาตัว
เมีย
อ่า
นี้
มารับสายโทรให้
ลอตเตอรี่ก็สามแปดสองนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ตอนบ่าย
เอากลับมานางลงไปจะเบิ่งนางลงเร็วหลายได้หมดอ่ะ เออ เอาหลายดีก็หน่อยเด้อนี่ว่าหลายก็ดีก็หน่อย
ขี้ขี้เกียจสองหาง
เออเยี่ยมสองหาง
ลาย ลายบันไดนะครับ
เยี่ยมสองหางเก้าร้อยว่าแพงหรอก
อ๋อ นะครับท่านผู้ชม
เก้าร้อยผมปลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่า
อักกรอบใส่เป๋าเงินไหลมาเทมา
ให้ได้หลาย
เมียก็หลายพร้อม
เงินทองมันหลายแล้วหัวมันขาดเลย
ผู้สาว
เออ
หัวขาดก็เลย
เอานางลงนางลงภายในเบิ้งนางลงเร็วผู้ใดยืนผู้ใดเด็กเด้อผู้ใดนางลงผู้เก้างวดที่แล้วข้างบน ข้างบนงวดที่แล้วสิบเก้า เอาพญางวดนี้นางลงเจ้าซา
ได้งวดนี้แหละ
ซาอดนางลง
นางลงนางลงเลย
นางลง
ตายแล้วผมได้ไหม
มาจากไหนเนี่ย
เอาคนลงคลิปดีนี้จำไม่ได้
แน่โอ้ดีได้สามหมื่นพอท่านทำบุญน้ำกันหน่อยเจ้าบาทเดียวเอามาทำบุญน้ำกันหน่อยเอาใส่จะพัดสอบเอาใส่รถได้ต้องสามหมื่นตัวขนาดแล้วลงคลิปอ่ะ
งวดนี้ก็เลย
วันนี้จะลงไม่ดังหาซื้อมาได้เด้อ ใส่ทำบุญน้ำกันหน่อยจะพันนะ
งวดนี้ยังบ่รู้อยู่
โอ้ยมันดังมันหาซื้อยากเพราะได้เจ้าครับเขานับเดียว
เออใจหน่อยคือบ่คิดเลยใจหน่อย
นี่อย่าทุกคนผู้ใดมีโชคหลายได้หลายโชคน้อยได้น้อย ได้น้ำเขาว่าเจ้าว่าหัน
บ่แล้วข่อยบ่เห็นเจ้าข่อยเบิ่งแต่ใน YouTube ข่อยมาเบิ่งอยู่นี่
เรียกออกแล้วเขาเห็นติ
เออ
เอาว่างวนเนี่ยเอานางลงนี่เลยนางลงเจ้ามาแต่ไหน มาแต่ไหนเจ้า
มาแต่นี่ละข่อยก็อยู่นี่ล่ะอยู่คนไสนี่
นี่ โอ้มาแต่ตั้งว่าตุ้มมาตั้งว่าหลายตัวไหม ปากกาโหลหนึ่งมีเท่าไหร่
สิบสอง
ไปถามนักเรียนด้วยว่าเป็นร้อยโหลหนึ่งนักเรียน
ทำไม นี่ละกัน
จะยุบสภาปีไหน ปีนี้แหละยุบสภาปีหกเลยละ อยากให้ยุบบ่
โอ้อยากให้เลิกก่อนนี่
อยากให้ยุบ
เราออกได้ก็ดีเด้
แล้วบ่อยู่ดอก เออเอานางลงนางลงใส่ได้เด้อ สองบวกสามเป็นห้าเด้อบ่
เป็นห้า
อืมไก่น้อย
เอาบ่เรียกเอานางลงแม่
ครับสองบวกสามเป็นเท่าไหร่มันจิกเรียกหางมากครับ
เอาใส่สิเบิ้ง เดี๋ยวบ่
<laughs> ฟังบ่ไก่น้อยบ่
ถ้าบ่เอาลูกกับไปยืนขายพุ่นลอตเตอรี่เออ
อ๋อ เดี๋ยวเอา
เออ
เออ
เอา
ลอตเตอรี่ก่อนบ่
เอา มันเดิมใหม่ส่งลอตเตอรี่ให้ผมหน่อยได้ไหม
เออ
มาคุณป้าเอาเอาไม้หน่อย
เสียค่าคู่ขายก่อนเด้อ ใส่ได้ทำบุญน้ำกันหน่อยถึงตั้งสามหมื่นตัวนี่ เออ
เออหนึ่งเก้า
ตอบ
จับไว้ลูกไหนนี่จับไว้น้อง
เอาที่บอก
อ่ะจับเลยจับเลย
เอาลูกออกมา
อ่ะจัดไป
เดี๋ยวจากว่ามันตื่นลงมันหนาวลงเอาลูกลาให้เขาสักใบหนึ่งเอาถุงคนเดียว
ตื่นลมหนาว <laughs> จับเลยดิเอาอีกสักรอบดิ
ศูนย์สามเอาจัดการ สองศูนย์สามเอาดึงเอา
สองศูนย์สาม
สองศูนย์สามครับไก่กีกเลขให้
เออสองศูนย์สาม เออ
สองศูนย์สาม
เอาสองตัวท้ายบ่
นะครับสองศูนย์สามงวดที่แล้วคุณพี่เพิ่นก็ได้เต็มเต็มเลยนะครับ
ฮะสองตัวท้ายลอตเตอรี่เอาไหม เอาสองตัวท้ายลอตเตอรี่มา สองตัวท้ายลอตเตอรี่ดึงมา ตัวไหนสองตัวท้ายลอตเตอรี่ สองดึงมาอีกตัวไหนดึงมาสองศูนย์ได้เอา
สองศูนย์
อืม
นั่นสองตัว
สองศูนย์นะ
สาม
ท้ายตัวนี้
ครับไก่กีกมาสองศูนย์
ตัวท้ายลอตเตอรี่สองศูนย์เด้อครับ
เอามากได้มากเอาน้อยได้น้อย
เออกันขาย
เอา
อ่า
เอาอีกแล้วได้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 ไหน
เออดึงเอาสอง
เดี๋ยวเหลือชุดหนึ่งแล้วน่ะ
ศูนย์สองกันเลย
นั่นน่ะ
เนี่ยใช่ไหม
อยู่ไกลกันสิมาหาได้อยู่หันผมได้มาสิ
ครับ
ตอนไปไกลไปหลายหมองลูกค้าเอฟซีหลาย
เอาจุด จุดจุดหลักๆเนี่ย สมมติสามารถอ่าวัดไทยก็คือพ้นพ้นพิสัยเขาเนาะ
แม่นหมองนี่ละผมมาประจำหมองนี่
ก็คือตามประจำก็คือเป็นมือใดแน่นะครับ
กับ แม่นกับเปียงจันทร์วันเสาร์กับอังคาร
เสาร์กลางข้านนะครับผม
กับเปียงจันทร์วันอาทิตย์กับปากคาดวันจันทร์
อ๋อ ครับผมอ๋อ
สิไปแถวนั้นขันจะมาหาอาจารย์ยุเจตเนี่ย
ครับ หรือว่าท่านผู้ชมถ้าอยากเบิ่งเพิ่นหรือว่าติดต่อเพิ่นมาได้นี่มานี่เลยเบอร์โทรเพิ่นนะครับ
เออโทรโทรถามเบิ่งทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ
เบอร์โทร ครับผม
เอาลูกพดนี่ไอ้เดี๋ยวมาแต่ไกลเพิ่นเหมือนนี่มันสินตัวใด ตัวไหนตัวไหน นี่มันเห็นอยู่ตัวไหน ตัวไหนหาดู หามา ตัวนี้ เจ็ดสี่บัตรว่าเราสี่เจ็ดไปเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ อ่าเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
ว่าหาเขาหนึ่งเจ็ดสี่มาเดี๋ยว
หนึ่งเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชม
มันออกตัวกลับได้บัตร
อืม
นี่เด้อท่านผู้ชม
ว่า มันออกสี่เจ็ดจะมา
ไก่น้อยแสนรู้นะครับจับลอตเตอรี่ให้หนุ่มอามคนเดิมนะครับ
ว่าหาหนึ่งเจ็ดสี่มาน่ะ มันออกสี่เจ็ดเอาตัวกลับ
สามเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ครับผม
หนึ่งเจ็ดสี่เด้อท่านผู้ชม
เอาใต้ดินมาสองตัวท้ายพร้อม ได้สองตัวท้ายลอตเตอรี่เนี่ยสองสี่
หนึ่งเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชม
นี่บ่สองสี่นี่เอา
หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ
อ่ะให้เพิ่นนะครับขอบคุณครับผม
เอาหลายหลายเอาหน่อยหน่อย นี่บ่ สองตัวท้าย
นี่เบอร์โทรนะครับ
สองสี่ เอาจังใบนี่จะสูใจ
ลูกไก่นำโชค
ชุดเดียวบ่
ไก่เทวดา
นะแปดสองสี่
ชุดเดียวชุดเดียวให้พ่อ
หรือหมอดูไก่น้อยนะครับ
แล้วพี่เบียร์บ้าง
แผงใหม่เด้อ
ท่านผู้ชม
แปดสองสี่นะครับผม
เอาไปตัวอาจารย์นะเดี๋ยวห้ามไม่หาย ที่นี่ก็บอกตอนไปหาเรียบร้อยโชคดีหมดนี่
ครับ เดี๋ยวอาจารย์ครับเดี๋ยวขอนำบัตรนะครับผม
ได้เอาไปจะเบิ้งนางลง
ขอนามบัตรหน่อยครับผม
เบิ่งทางโทรศัพท์บ่ต้องนำมาแตะไก่เด้อมันไก่มันเปียงมันเปียงน่ะมันรถโทรหาอาจารย์ได้คือเก่าผู้ใดจะได้เรียกก็ไม่ต้องยาก
ติดต่อเพิ่นมาเลยเด้อ อ่า หมอดูลูกไก่ทำนายโชค
มานางลงไปอยากรวยเร็ว
แน่นอนนะ
ลงดวงพร้อมให้เลขพร้อม โชคนี้ได้สิบสองล้านถึงสิบสอง
นี่ครับ
คือท่านผู้ชม
ล้านกินฮอดกันแน่นอนแหละได้น้ำเขาบ่ว่าหัน
หมายเลขโทรศัพท์อาจารย์นะครับ
ถือกินบ่ สิบลบห้าเหลือเท่าไหร่สิบลบห้า
หมอดูลูกไก่ ทำนายโชคนะครับท่านผู้ชมเบอร์โทรคนนะครับ
ฮะ โอ้ยสุดยอดตอนนี้
สิบลบห้าเหลือห้าเด้อ
ครับ
อืม
อาจารย์
ฮะ
กลับมาเรียนวิชาฝึกไก่หน่อยเป็นยังไงนี่
บ่หลายดอกสิบหมื่น
สิบหมื่นนะอ๋อเรียนวิชาไก่หน่อยนะครับสิบ
เออ
อ่า
หมื่นเด้อ
อ่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็มาเรียนนำอาจารย์บันไดนะครับ
บ่หลายดอก
เออ
ได้เรียนได้บ่หลายเอาผู้เดียว
เดี๋ยว เอาผู้เดียวก่อนวะ
อืม
ไปมาก็ได้ได้คุ้มเบาอีกแล้วถ้าบริษัทวีซ่าไปกับผม ตายไปน้ำกันเลย
อืม
ตอนนี้บ่ท่านมีลูกศิษย์บ่ท่านมีไผมากล้าเรียนอยู่คนอยู่
อ่า
เออนั่นเถอะ ได้น้ำเขาบ่ย้ายมาหันน่ะ
ทำไงมาวิทย์จะมาเรียนเหรอครับ
ถือกินบ่ บ่เห็นที่ลงติดตอกดังทั่วโลกตัวเจ้ามือดับสลายตัวงวดนี่
จะพูดอะไร
เออเป็นพันล้านบ่เดียวหาหนึ่งเก้า
แม่นดังขนาดเลยใน TikTok นะ
หาหนึ่งเก้าตรงเนาะ
เออ อันนี้ก็ว่าคักนะ
อืมแม่น
ดังขนาด
ครับท่านผู้ชมหลังจากไปเบิ่งหมอดูไก่น้อยทำนายโชคแล้วก็ได้โชคได้ลาภมาแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ผมก็พาท่านผู้ชมมานี่ครับมาสักการะกราบไหว้ พญานาค เจ็ดเศียรนะครับท่านผู้ชม ผมยืนอยู่นี่คืออำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชมแต่ฟังทางโน้นนะครับที่เห็นริบๆอยู่ครับเป็นฝั่งทางลาวนะครับ ประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม ส่วนน้ำที่เห็นนี่คือแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่เห็นพญานาคหอน โตๆนะครับนั่นนะ คือวัดไทยนะครับ อยู่ฝั่งอำเภอโกสุมพิสัยนะครับท่านผู้ชม จังหวัดหนองคายครับ เทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับท่านผู้ชม สุดเขตแดนอีสานจุดชมบั้งไฟพญานาค นะครับท่านผู้ชม วัด ไทยอำเภอโพนพิสัยนะครับ ครับท่านผู้ชมก็สุดท้ายคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel พร้อมดูน้องอามก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภมาเบิงโชคลาภอยู่กับไก่น้อยจิกโชค หรือหมอดูไก่น้อยนะครับท่านผู้ชมอยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดหนองคาย ริมฝั่งโขงเลยครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมาวิน Channel รูปมาคนเดิมนะครับ ปะต่อยคนมีเส้น นำนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับทางบ้านอ่าโชคดีร่ำรวยปังๆกันสุขทุกคนเด้อครับ เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายคลิปก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ